ในบทนี้นะครับ เรามาเรียนรู้เรื่องการออกแบบนะครับ ว่าเราจะออกแบบฐานข้อมูลเป็นที่ไร เราก็ตั้งชื่อฐานข้อมูลว่า student เสร็จแล้วเราจะเก็บอะไรเราก็เขียนไว้เลยครับ ว่าจะเก็บชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นห้อง ช่วงชั้นเทอม ปีการศึกษาเกรดเฉลี่ยสุขภาพ กีฬาความสามารถพิเศษ วิชาที่ชอบ เสร็จแล้วเราก็มานะครับ เขียน แล้วเราก็ต้องรู้ภาษาอังกฤษแล้วครับทีเนี้ย อันแรกเราจะใส่เป็นรหัส รหัสนี้ ID ครับ แล้วก็ underscore แล้วก็ย่อจาก student std ทีนี้ตรงนี้เราต้องเป็น auto number ครับ คือเป็นใส่เลขอัตโนมัติ และเป็น long integer นะครับ ส่วน n name นี้เราเป็นคำนำชื่อ เราต้องเก็บเป็น text text ก็คือตัวอักษร ขนาด 20 ตัวอักษรครับ ทีนี้เราต้องรู้แล้วว่าเราเก็บขนาดตัวเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกินนี้มันก็เก็บไม่ได้ แล้วถ้ามากเกินไปมันก็จะหนักนะครับทำให้ฐานข้อมูลเนี่ยเปิดช้า name แล้วก็ใช้ชื่อขนาด 50 เป็น text นะครับ text คือตัวอักษร นามสกุล s name แล้วเป็น text คือตัวอักษรขนาด 50 ทีนี้ num คือเลขที่เราให้เก็บเป็น number คือตัวเลข และเป็นตัวเลขจำนวนเต็มครับ คลาสชั้นเราเก็บเป็นตัวอักษรขนาด 20ต่อเป็น 20 เพราะเผื่อว่าจะมีคำว่าอนุบาลหรือประถมนะครับ หรือมัธยมนะครับ เราก็เผื่อไว้ตั้ง 20 room ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 หรือห้องถึงห้อง 10 นะครับ เราเก็บเป็นตัวเลข และเป็น integer คือจำนวนเต็ม level คือช่วงชั้นเราเก็บเป็นนะครับ text คือตัวอักษรขนาด 10 ว่าช่วงชั้นที่ 1 ช่วงชั้นที่ 2 ช่วงชั้นที่ 3 ช่วงชั้นอนุบาล ภาคเรียนเราเก็บเป็นตัวเลขนะครับ เป็น integer คือจำนวนเต็ม ปีการศึกษาเราเก็บเป็นตัวเลขเป็นจำนวนเต็มนะครับ เกรดนะครับ เราเก็บเป็นตัวเลขแต่สังเกตดูว่าเป็นซิงเกิลคือให้มีจุดทศนิยมนะครับ นี้ประวัติสุขภาพเราเก็บเป็นตัวอักษรขนาด 50 ตัวอักษรนะครับ เพื่อจะใส่ได้เยอะหน่อย หรือเราจะเพิ่มเป็น100ก็ได้นะครับ อาจจะเพิ่มเป็น100ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีสุขภาพเยอะเราเปลี่ยนเป็น100ก็ได้ครับ ประวัติการกีฬาอาจจะเป็น100เพราะบางคนเล่นเยอะ ประวัติความสามารถพิเศษอาจจะให้เพิ่มเป็น100ตัวอักษร วิชาที่ชอบอันนี้ก็เห็นเยอะหน่อยก็อาจจะชอบวิชาเยอะนะครับ ก็ให้เป็น100พอเราทำอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดเซฟไว้ เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดนะครับ โปรแกรม Microsoft Access นะครับพอเปิดขึ้นมา เริ่มแรกเลยครับ สมมติเปิดขึ้นมาลักษณะนี้ นี่ครับ เราก็เลือกฐานข้อมูลเปล่าก็ได้ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้เพื่อให้เราเป็นไงครับ เราตั้งชื่อ สมมติว่าเราตั้งชื่อไว้ที่ e นะครับ สมมติว่า test t e s t test แล้วกดคำว่าสร้างครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้เรายังไม่มีตารางเลย เรากดคำว่าสร้างใหม่ ให้เราเลือก Design View ครับ นะ Design View เป็นแบบแมนนวลตามใจเรา ถ้าเลือกแบบ Wizard จะมีให้เป็นอัตโนมัติ เลือก Design View แล้วก็กดตกลงครับ ก็ขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้หน้านี้นี่ครูได้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเปิดหน้านี้ขึ้นมา นี่ครับครูได้ออกแบบตัวอย่างนี้ไว้แล้ว นี่เรามาดูครูกดออกแบบ เห็นไหมครับ อันแรก เป็น เขาเรียกว่า primary key สังเกตดูตอนแรกจะไม่มีเป็นลูกกุญแจนะครับ เราต้องใส่เอง เพื่อให้เป็น primary key คือคีย์หลักครับ แล้วต้องเป็น auto number ด้วย auto number คือตัวเลขที่ ใส่อัตโนมัติเลยครับ แล้วนี้ name นะครับ เราสามารถเลือกเป็น text เป็นอะไรได้ แต่ดั้งเดิมมันเขาจะให้เป็น text อยู่แล้ว นะครับ อันไหนที่เป็นตัวอักษรเราเลือกเป็น text นะครับ นะ ถ้าไหนเป็นตัวเลขให้เลือกเป็น number นะครับ สังเกตง่ายๆแค่นี้เองครับ แล้วทีนี้ พอเลือกเป็น text แล้วเนี่ย เรามาดูข้างล่างนี้ว่าจะใส่ขนาดเท่าไหร่ นะครับ ส่วน auto number นั้น สังเกตดูต้องใส่เป็น long integer นะครับ แล้วก็ต้องเป็นแบบว่า เพิ่มนะครับ แล้วต้องมีค่าซ้ำกันไม่ได้ นะครับ ถ้าเป็น ID หรือ รหัสนะครับ ส่วน text ก็แล้วแต่ขนาดตัวอักษร นะครับว่าเราจะใส่เท่าไหร่ number เป็น integer คือเลขจำนวนเต็ม ครับ ที่มาดูตรงเกรดเห็นไหมครับ number แต่เราสามารถเลือกเป็น single ได้ ตรงนี้สามารถเลือกได้เป็น integer ได้เป็น byte ได้ นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกเอาตามความเหมาะสม ทีนี้ตรง health เนี่ย ตอนแรกกูใส่ 50 ใช่ไหมเราใส่เป็น 100 แล้วก็ใส่ไป sport ใส่เป็น 100 Talent ความสามารถพิเศษก็ใส่เป็น 100 สังเกตดูว่าโปรแกรมเนี่ยเวลาเขียนนะครับ เราใช้เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษบ้าง อย่างเช่นชื่อนะครับ n name คำนำชื่อ name ชื่อ s name นามสกุล num อันนี้ก็คือเป็นไอเลขคลาสห้องไอคลาสชั้น room ห้องอะไรพวกนี้ครับ นี่เราคงจะต้องรู้ภาษาอังกฤษบ้างนะครับ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กด save ครับ แค่นี้เองครับ เราก็สามารถที่จะสร้างฐานข้อมูลได้แบบไม่ยากแล้วออกแบบฐานข้อมูลได้แบบไม่ยากเลยครับ นี่ครับ เรามี 1 ฐานข้อมูลแล้ว ส่วนตรงแบบสอบถามนี้ เราไม่ต้องใช้ฟอร์มไม่ต้องใช้เลยครับ เพราะว่าเราใช้แต่ table นี้หรือตารางนี้แค่นั้นเองครับ สังเกตดูว่าเรียนกับครูวุฒินี้ครูจะไม่เขียน flowchart ให้ดูนะครับ เพราะว่าครูวุฒิจะใช้แบบการเขียนนะครับ ออกแบบเป็นภาษาไทย เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ เดี๋ยวบทต่อไปเราเข้าไปดูโปรแกรม Visual Basic ว่าเราต้องติดตั้งอะไรในบ้างในโปรแกรม Visual Basic ครับ